ครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการโน้นเทิน สาธุครับผมแน่ วันนี้ อากาศ เปลี่ยนแล้วนะ ร้อนแล้วไม่หนาวแล้วนะครับ พรสงค์ก็เลยจัดพระสวยๆ ผิวพรรณดีๆมาให้ชมกัน ของผมสร้างในปี 2404 นะครับ ไม่เกินนั้นนะ 2404 อย่าง 2415 นะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะ จะเข้าใจผิดว่าสร้างลึกไปเพราะนั่นอะไรเพราะนั้นไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวให้ดูมีศิลาจารึกไว้เลยเนี่ยนะ ในองค์พระในเนื้อเหลืองเนี่ย 2404 นะครับ เนี่ยเรา มาเจอกันได้ก็เพราะ น้ำใจไมตรีเนี่ย เพื่อนฝูง ที่ชอบกัน ครั้งก่อนอาจจะเป็น ชาติที่แล้วเป็นญาติกันก็ได้ใครจะรู้นะ พอมาชาตินี้ก็ปั๊บเลยนะทักทายกัน ไอ้ผมมาตั้งใจจริงๆเลยนะบอกกับเพื่อนๆนะว่า เอ๊ะเรามีพระ ชุดนี้เยอะๆนะ ใครบูชามากๆหรือมีเงินมากๆจะสร้างพระสมเด็จพุทธจารย์โตสักองค์ว่าคุยๆกัน จะเป็นไปได้เปล่าวะนี่ใจ องค์ใหญ่ๆนะ สร้างแล้วก็ ถวายไว้ที่ วัดไหนก็ได้ แล้วจะนำพระชุดนี้บรรจุใต้ฐาน เพื่อที่เขาจะได้ ไว้ให้เยาวชนรุ่น ภาคหน้าต่อไปนะ ตามนี้เนี่ย ความตั้งใจจะสำเร็จป่ะไม่รู้ อ้าวชมไปเรื่อยๆเลย องค์แรก สวยงามนะ ผิวพรรณวัดนะ หน้าตาดี คาบแป้ง เรียกว่าพระสมบูรณ์ภูลสวัสดิ์อ้าวผ่าน องค์ที่สองนี่ผมชอบมากนะดูเนื้อผิวพรรณ นะ สวยงาม แต่ละพิมพ์แต่ละองค์เนี่ยไม่ต้องกลัว ครับ งดงามนะ เอานี่2404เนี่ยระบุไว้เลยเนี่ยไหม นี่ นะ งดงามนะสวยงาม ครับเนี่ยนะ เนื้อฟักทองชิ้นฟักเนื้อเหลือง นะครับ พระมีหลายที่นะ ตอนนี้หลายที่หลายแห่งหลายจุดหลายยุค นะ แต่เขาสร้างจริงนะเขาสร้างในวาระที่สมเด็จ นะ ขึ้นของราช เลื่อนสมณศักดิ์ อย่างองค์เนี้ยชุดที่ผมถ่ายทำอยู่เนี่ยเขาสร้างในยุคที่สมเด็จ โต เลื่อนสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพุทธาจารย์โต แล้วก็บรรจุไว้ในเจดีย์พระราชวังแต่รัชกาลที่4ก็มีบางขุนพรหมด้วยวัดเกตด้วยนะ วัดเกตก็บรรจุที่ ฐานวัดชัยโยอ่างทอง ฐานพระประธานสมเด็จโต ส่วนบางขุนพรหมก็บรรจุไว้ที่เจดีย์ วัดใหม่มัตตรส เนี่ย ส่วนพระชุดนี้ก็บรรจุไว้ที่เจดีย์วังหน้า เนี่ย อันนี้ก็สมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ย ทำพิธีการปลุกเสกส่วนบางขุนพรหมเนี่ยชาวบ้านช่วยกันสร้างเนี่ย มีช่าง10หมู่ผสมผสานบ้าง วัดเกตก็ช่าง10หมู่ทั้งหมดนะ ส่วน พระที่ผมเนี่ยเป็นช่าง10หมู่ทั้งนั้นเลยนะ พิมพ์จะสวยงามแตกต่าง กับพระที่ สมเด็จสร้างจากที่ในวัดหรือใน อะไรอย่างนั้นนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยความสวยงาม ครับระดับช่าง10หมู่สร้าง ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่เป็นแรงใจกันในปีใหม่แล้ว ขอบคุณคุณพี่คงทันนะ ผมส่งพระไปให้แล้วนะ เห็นนางพญามันสวย กับสมเด็จเจอดีๆส่งไปให้บูชากัน นะครับเนี่ย มีน้ำใจไมตรีช่วยผมเลี้ยงหมามาตลอด ยังว่าเราก็เป็นคน ชอบสร้างบุญอดูพิมพ์นี่ฐานแซมสักองค์ สวยขออภัยพิมพ์เจดีย์ เนื้อสวยจริงๆนะครับ เนี่ย เขาได้หมดแต่ผิวพรรณ มวลสารผสมออกมาแล้วเนี่ยนะ เปรียบเสมือนว่า พระนี่ สร้างในยุคเดียวกันเลยนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ยอธิษฐานจิตหมด จะสังเกตได้ เนี่ย นะเนี่ย เนื้อผิวหนังนะมวลสาร แต่ก็มีปูนปลวกหอยผสมทั้งนั้นแหละครับแต่น้อยหน่อยชุดนี้ จะมีมวลสารจะเป็นพวกแร่ เป็นพวกหินหยกพวกอะไรเยอะนิดหนึ่ง ผงไอที่เจของสมเด็จโตก็ มีส่วนด้วยนะมาผสมกัน นะครับ ช่าง10หมู่กดพิมพ์ จะออกโดยหัวหน้าช่าง3 อก 3 คนด้วยกันชุก 2,400 ไปก็หลวงสิทธิ์ ที่การโยธารักษ์ รองลงมาก็เป็นหลวง วิจิตรนฤมล เนี่ยออกพิมพ์มาเดี๋ยวดูหลวงนี่จิตติกาจุฑรักษ์หลวงวิจารณ์เจรนัยขาจะกระดกนิดนึงเนี่ย นะ ก็อยู่ในยุคเดียวกันทั้งหมดแกะพิมพ์ออกมา พระดูสวยงาม นะครับ พุทธคุณไม่ต้องกลัวล้นหลาม ทุกวัน พรสงฆ์ก็ใช้พระชุดนี้ ใช้อยู่เดิมเนี่ยไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย ใช้สมเด็จนี่เลย ที่ถ่ายทำนี่เลยเนี่ยขลังดีเหลือเกิน เมตตามหาเสน่ห์ เอาเมื่อกี้เจดีย์ให้กินดูเก็บบัวตูมสักองค์ นะเก็บบัวตูมก็สวยนะทัดรัดเนื้อดี ฐานแซมผ่านไปแล้วสิ เนี่ยพระ จัดอยู่ในระดับ ให้ดูพิมพ์ปกโพ นะ ผมดูใน รายการต่างๆเพราะว่าผมไม่เป็นรองใครนะพระผม หรือใครยังไงก็ไม่รู้นะของเราไม่ เป็นรองใคร เนื้อหาสาระ ที่มาที่ไป FC ผมเนี่ยได้ไปเยอะเดี๋ยวจะมาอีกแล้วพี่สมนึก บอกเฮ้ยพรสงฆ์เดี๋ยวจะมาหาอีกแล้ว นี่ฐานแซมนะไปขายดูเนื้อครับ ถ้าไม่บอกเป็นพระ ชุดบางหน้าท่านก็บอกเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมเลย <laughs> ผมไม่โกหกหรอกครับ ผมบอกได้เลยพระชุดนี้คือเป็นพระ สร้างในสำนักพระราชวัง ในรัชกาลที่4กับที่5สองพระองค์ท่าน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของเราสองพระองค์ร่วมสร้างโดยช่าง10 หมู่ เป็นผู้กดพิมพ์ แกะพิมพ์ นะ สวายนะครับ นี่ทำไปบอกว่าที่พระนี่สร้างยุคไหนอะไรไม่มีใครเชื่อหรอกครับไม่มีใครรู้เนี่ย แต่พรสงฆ์เป็นอย่างนั้นไม่ได้ ไปหลอกลวงใครไม่ได้ ของจริงก็คือของจริง และไม่ได้ว่าเขาเปิดมาตอนไหนกูไหนอะไรผมจะบอกให้ เขาเปิดก่อนฉลองกรุงเทพ200 ปีพระชุดนี้นะบอกก่อน พอได้มาเขาก็ ออกแจกจ่ายประชาชน นะสำนักพระราชวัง นี่ กรุงเทพ200 ปีเขาก็ ไอ้นี่เจดีย์ใหม่ นะทำเจดีย์ใหม่ ตกแต่งใหม่วัดวาอาราม เพราะคนทั่วโลกจะมาเที่ยวกรุงเทพ200 ปี ปี2525ไง แต่พระนี่ออกมาก่อนไง ออกมาก่อน ก็เลย ต่างคนต่างเก็บกันไว้นะบูชากันไว้ มีหลายอย่างนะ ให้ชมกัน คนที่ได้ไปแล้วก็โห ก็เก็บไว้ให้ดีเด้อ พรส่งวันนี้พูดเอาเรื่องจริงในเนื้อเลยไม่ยกเมฆ ไม่ยกอะไร นี่ เนื้อปูนเพชรเดี๋ยวดูให้เนื้อปูนเพชรฮะ เนี่ย นี่ดูสิ ท่านดูเอาก็แล้วกัน นะครับพิมพ์สวยงามเส้นวาสนาขึ้นด้วยนะ ต้องห่วงเอา เนื้อสังคโลกดูสิ มีทุกเนื้อแหละนะ เขียวไข่กาแตกลายงาเนี่ยพิมพ์ทุกพิมพ์มีหมด นะครับ ถูกใจก็ผมไม่มีเวลาน้อยนะ มีคนถามพรสงค์มีภรรยายังเลย ภรรยาเสียไปแล้วจะเอาใหม่ก็ยังไม่รู้จะมีเปล่า เพราะว่าไอ้เรามันแก่แล้ว อยู่คนเดียว จ้างเขามาหุงข้าวดูทีเนี่ยถ้าไม่บอกเป็นวัดระฆัง ปี 2400 ใครจะเชื่อมั้ย สมเด็จจริงๆเขาก็เล่นกันยุค 2400 กว่าๆทั้งนั้นแหละนะ เริ่มต้นหน่อย 2390 80 ก็จะห่างกันนิดหน่อยนะ ยังมีเนื้อตะไบทองเนื้อ พิมพ์ นิยม นี่ ดูองค์นี้ดิพิมพ์แปลกกว่าเขา เนี่ยนะ มีน้อยนิดน้อยคนนะที่จะนะได้เห็นพระสวยๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีนะ นี่ลงรักปิดทองก็มีนะ ลงรักปิดทองมีเยอะนะเดี๋ยววันหลังจะถ่ายทำให้ชม ครับมีทุกอย่างอ่ะ พรสงฆ์มีไม่เยอะครับมีก็ นับไปถ้วนไม่รู้หลายสิบบั้มอยู่ แต่ก็แจกจ่ายให้เพื่อนฝูง ทุกคนนะ รายได้ผมก็คือจุดแรกเลย เลี้ยงหมาจรจัดผมพูดไปหลายเที่ยวแล้ว ผมมีหมาจรจัดผมไม่เคยขอตังค์ใคร เลี้ยงเองอะไรเอง จ่ายตังค์เองทั้งหมด วันละ1,000 กว่าบาท เสียง้วนเนี่ยก็มาบ้านผมบ่อยเขาจะเห็นพี่สมนึกเนี่ยมาประจำเลย เห็นบอกว่าเดี๋ยว อะไร ต้นเดือนจะมาหา เขามาเขาก็ให้ตังค์นะทีหลายหมื่นด้วยพี่สมนึก ผมเก็บเหรียญไว้ให้แล้วหลวงพ่อกัด หลวงพ่อเดิมผมเก็บไว้ให้หลวงพ่อเงิน ให้พี่เขา นะ ให้คนที่มีน้ำใจต่อเรามาตลอด อันนี้ครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนา ไม่ต่ำกว่าคนและจะไม่จนกว่าใคร ให้ร่ำให้รวยให้เป็นเจ้าคนนายคนเจ้าประคุณเอ้ย คิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนา เวลาน้อยนะผมขึ้นมา ฝากร้านเขาไว้ ผมหยิบพิมพ์เส้นด้าย พิมพ์เส้นด้ายยุคในสร้าง 2404 เอาดูสิเนี่ย ก่อนที่จะบรรจุบางขุนพรหม สวยจังเลยนะ โชคดีมีความสุขร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวมี2 องค์เลยวันนี้ เอาองค์เดียวพอ สวัสดีครับ